วันปกติร้อนๆชิวๆนะครับ ผมว่างผมก็ลงมาดูหญ้า ที่อยู่รอบต้นไม้ครับ ก็มาถอนหญ้าเนาะ เนี่ย ถ้ามันรกไปหน่อยผมก็ถอนอย่างนี้นะ แล้วก็ดู ต้นไม้ดิ ต้นผักต้นพืชอะไรที่ผมปลูกไว้หน่อยผมก็มาเนี่ยคุย มาเจอนี่ครับ แตงโม แตงโมแดงลายแดงที่ผม ปลูกซ่อนๆไว้ตรงเนี้ย เนี่ย ปลูกไว้3 เม็ด มันก็ออกผลผลิตได้นะครับขนาดเราปลูกไปเรื่อยนะ เราไม่ได้ตั้งใจ ปลูกเท่าไหร่เพราะว่า หญ้าเยอะครับ แต่มันก็ออกผลผลิตให้เนี่ย รอมันโต เดี๋ยวก็จะให้ดูอีกทีครับ